ตอนที่ 991 ไม่แพ้ใครและไม่แพ้ใคร ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงของระดับลึกล้ำตระกูลไปหลี่ ดาบแยกท้องฟ้า ชายที่นี่คือชายหนุ่มแห่งอาณาจักรที่ 6 แห่งการหลอมวิญญาณ ด้วยสายตาที่มั่นคงและโมเมนตัมที่น่าสนใจ เพียงนัดเดียวเขาก็ใช้แล้วด้วยทักษะการต่อสู้ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของเขา เขาออกไปทั้งหมด และเป้าหมายของเขาคือจั่วฟานซึ่งดูเหมือนว่าจะมี Divine Light Realm เพียง 3 ระดับเท่านั้น เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ทุกคนในคาราวานกอดไม่ได้ที่จะตกใจฉีฉีร้องออกมา ท่าน แต่ไบลี่ยูเชียนและคนอื่นๆสงบมากและพวกเขาก็ยืนอย่างเงียบๆเมื่อดูทั้งหมดนี้ไม่มีคลื่นในดวงตาของเขาดูเหมือนว่าคนในครอบครัวไบลี่ของพวกเขาทำสิ่งที่รังแกผู้อ่อนแอโดยไม่มีความรู้สึกละอายใจ หากสิ่งนี้ถูกวางไว้ในตระกูลทั่วไป สถานะหลอมรวมวิญญาณจะไม่รังแกสถานะแสงศักดิ์สิทธิ์แต่จะไม่สามารถวางมันลงบนโต๊ะได้แม้ว่าจะชนะแต่ก็ทำได้เพียงน่าละอายเท่านั้น แต่วันนี้ตระกูลไบลี่ซึ่งเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ทำสิ่งที่เอาชนะตัวเองได้ต่อหน้าบรรพบุรุษมีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นนั่นคือสิ่งโลใจ ไบลี่ยูเชียนต้องการทดสอบน้ำหนักของสาวกของเทียนโมชานจากนั้นทดสอบน้ำหนักของปรมาจารย์ของเทียนโมชานไม่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติเป็นคู่ต่อสู้หรือไม่ก็ตามหากความแข็งแกร่งของ DY Illumination Real ถูกใช้เพื่อความอยู่รอดจากการโจมตีของปรมาจารย์โซฟิวชั่นเรียวไบลี่ยูเชียนจะปฏิบัติต่อเทียนโมเมลเทนลอร์ดในฐานะคู่ต่อสู้ศัตรูอย่างแท้จริง เด็กฝึกงานสู้กับฟ้ามากอาจารย์จะไม่เลวและข่าวลือจะไม่เป็นเท็จ อย่างไรก็ตามหากจั่วฟานไม่มีพลังที่จะหลบหนีก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้าแห่งภูเขาปีศาจนั้นเป็นเพียงหูของคนธรรมดาเท่านั้นและก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรกล่าวอีกในหนึ่งตัวตนของจั่วฟานนั้นเป็นของปลอมชื่อเสียงและชื่อเสียง บุคคลเช่นนี้หรือคนที่หลอกลวงเขาโดยอ้อมไบลี่ยูเชียนสมควรได้รับถ้าเขาตาย คราวนี้ชายหนุ่มก็ทำได้ครอบครัวไบลี่ไม่ได้ทำอะไรหรือหยุดเขาพวกเขาแค่ดูและรอผลการทดสอบ และจั่วฟานก็รู้เรื่องนี้อยู่ในใจมุมปากของเขาโค้งงโออย่างเฉยเมยและเขาก็ไม่สนใจเลยมือที่จับเควียก็เหมือนเดิมไม่หลวมหรือตึงและเขาเดินอย่างพึงพอใจราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดร่างกายและดาบก็เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยเสียงระเบิดแรงดังสนั่นฉีกพื้นบุรุษผู้มีพลังแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ก็มาหาเขาในที่สุดนิ้วดาบที่แทงทะลุท้องฟ้าก็มาหาเขาณใจกลางของคิ้วของเขาจั่วฟานยังคงยิ้มอย่างไม่ยอมแพ้ราวกับว่าเขาไม่มีเวลาตอบสนองต่อเสียงฟ้าร้อง เมื่อเห็นฉากนี้เปลือกตาของไบลี่ยูเชียนก็ขยับเล็กน้อยและร่องรอยของความผิดหวังปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตา ภูเขาปีศาจสวรรค์ในตำนานนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าที่เหมือนกันศิษย์ก็ไม่ต่างจากผู้ฝึกฝนทั่วไป อย่างไรก็ตามเมื่อหัวใจของเขาต่ำลงเล็กน้อยจู่ๆก็เปลี่ยนไปเมื่อเผชิญหน้ากับดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ของเจ้าชายน้อยแห่งตระกูลไบลี่จั่วฟานก็ไม่ขยับแต่เขาไม่ขยับแต่คนรอบข้างเขาขยับ ภูเขาปีศาจเทียนศิลปะการต่อสู้ระดับส่วนระดับต่ำกรงเล็บสายฟ้าฟีนิกซ์ ทันใดนั้นเสียงอันอ่อนโยนดังก้องในหูของทุกคนดาบของเจ้าชายตระกูลไบลี่เพิ่งมาที่กลางคิ้วของจั่วฟานออร่าดาบที่แข็งแกร่งได้แทงทะลุหน้าผากของเขาด้วยความเจ็บปวดเล็กน้อยและกรงเล็บที่โกรธเคืองที่เปล่งประกายด้วยแสงฟ้าร้องสีม่วงทันใดนั้นก็ระเบิดออกมาจากด้านล่างของบุคคลในแนวทแยงมุม ทันทีก่อนที่เขาจะมีเวลาตอบสนองเขาก็คว้าข้อมือของเขาอย่างแรงและทันใดนั้นก็คว้านิ้วดาบของเขาไปด้านข้างโดยไม่โดนหน้าผากของจั่วฟานจากนั้นพลังอันทรงพลังก็พัดพาร่างของบุคคลนั้นไปหลังจากพลิกตัวขึ้นไปในอากาศ3 ครั้งเขาก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับเสียงและพ่นฝุ่นและควันออกมา เมื่อควันจางลงดวงตาของทุกคนก็ได้รับการทักทายแต่ดวงตาของผู้คนกลับหดตัวลงและฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจ ไม่เพียงแต่ยามของคาราวานเท่านั้นแต่แม้แต่ปรมาจารย์เช่นไบลี่ยูเชียนและราชาดาบผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาดวงตาของพวกเขาก็หดลงอย่างรุนแรงและพวกเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจอย่างสิ้นเชิง ในขณะนี้เจ้าชายแห่งตระกูลไบลี่ถูกกดลงบนพื้นอย่างโหดร้ายเพื่อกินดินและเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่นั่งบนร่างของเขาก็คือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถูกจั่วฟานจับไว้อย่างไม่ต้องสงสัยและฝ่ามือที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของเธอก็จับกระดูกสันหลังส่วนคอของหลังเจ้าชายไว้อย่างแน่นหนาแสงฟ้าร้องสีม่วงตามมาด้วยกรงเล็บที่ดูเหมือนจะอ่อนแอแต่จริงๆแล้วมีกรงเล็บที่ดุร้ายแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาอยู่ตลอดเวลาแต่มันทำให้เขาชาไปชั่วขณะแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังสั่นไหวแล้วและเขาก็สูญเสียความสามารถในการต่อสู้อีกครั้งโดยสิ้นเชิง
เมื่อมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าเขาทุกคนก็ตกตะลึงรวมถึงจักรพรรดิดาบผู้ไร้พ่ายที่ถือดีมาโดยตลอด และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ
แม้ว่าความแข็งแกร่งของเด็กหญิงตัวเล็กๆตรงหน้าฉันยังไม่ถึงจุดสูงสุดแต่เธออายุเพียง6 หรือ 7 ขวบเท่านั้นในวัยนี้ปรมาจารย์6ชั้นแห่งตระกูลไบลี่ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและละลายวิญญาณได้ถูกโค่นลงทันทีเธอมีพลังที่ซ่อนอยู่และมันก็ดีเหลือเกิน คนธรรมดาเด็กวัยนี้คงยังไม่หย่านมครอบครัวไบลี่ของพวกเขามีข้อกำหนดที่เข้มงวดและอย่างน้อยพวกเขาก็มาถึงอาณาจักรกระดูกหักแล้วในยุคนี้และบางส่วนที่โดดเด่นก็อยู่ในอาณาจักรลึกล้ำสวรรค์เท่านั้น แต่เด็กคนนี้เป็นเด็กแบบไหนที่พาปรมาจารย์หลอมวิญญาณโดยตรงในทันทีนี่มันผิดปกติเกินไปภูเขาเทียนโม่เป็นมนุษย์ต่างดาวขนาดนั้นเลยเหรอ หากเป็นกรณีนี้ตระกูลไบลี่ของพวกเขาคือตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เมื่อเปรียบเทียบกับสาวกของเทียนโมชานก็ไม่ต่างจากมด ชั่วขณะหนึ่งดวงตาของไบลี่ยูเชียนเผยให้เห็นร่องรอยของความสับสน เป็นครั้งแรกในรอบหลายพันปีที่เขากังวลและกังวล และตั้งคำถามถึงความแข็งแกร่งของตัวเองจากก้นบึ้งของหัวใจ โลกมันกว้างใหญ่เขาไร้พ่ายจริงหรือ เสียงกรีดร้องดังมาจากพื้นดินและเจ้าชายก็อยู่ภายใต้แรงกดดันของเคียซี่ลีไอและเจ้าสำนักของเขาเต็มไปด้วยชายร่างใหญ่และหัวใจของเขาก็เจ็บปวดในตอนแรกเขากัดฟันเพราะเขาไม่สามารถปล่อยให้บรรพบุรุษเห็นด้านขี้ขลาดของเขาได้ไม่เช่นนั้นบรรพบุรุษจะโกรธมากและรู้สึกว่าเขาสูญเสียตระกูลไปหลี่ไปแล้ว อย่างไรก็ตามความยิ่งใหญ่ของฟ้าร้องสีม่วงนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของผู้อื่นและเป็นการเสริมกำลังและยับยั้งทักษะดาบแยกท้องฟ้าของตระกูลไบลี่ร่วมกันดังนั้นฟ้าร้องสีม่วงนี้จึงเข้าสู่ร่างกายและความเจ็บปวดก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นร้อยเท่า หลังจากผ่านไปได้ไม่นานเขาก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้องและตะโกนอย่างต่อเนื่อง เมื่อทุกคนในครอบครัวไบลี่เห็นสิ่งนี้คิ้วของพวกเขาก็สั่นเทาและฝ่ามือของพวกเขาขยับเล็กน้อยเพื่อช่วยพวกเขาแต่เมื่อไม่ได้รับคำสั่งจากบรรพบุรุษก็ไม่มีใครกล้าขยับอะไรเลย ขี้ยิ้มเคาะหัวของเขาแล้วพูดว่าให้คุณทำอะไรกับพ่อของฉันตอนนี้ผู้หญิงคนนี้จะให้คุณลิ้มรสฮิฮิ กล่าวว่าความแข็งแกร่งของขี้อดไม่ได้ที่จะหนักขึ้น3 แต้มและเจ้าชายก็ร้องไห้คร่ำครวญยิ่งกว่าอกหัก เทีย ในเวลานี้จั่วฟานเหลือบมองเขาเบาๆแล้วพูดเบาๆปล่อยเขาไป อดไม่ได้ที่จะตกใจขี้หลังจากมองดูเขาอย่างลึกซึ้งแล้วเห็นเขายักหน้าเล็กน้อยจู่ๆเขาก็ปล่อยมือปล่อยชายคนนั้นโค้งคำนับแล้วพูดว่าครับพ่อ จากนั้นเขาก็กลับไปหาจั่วฟานมีเพียงเจ้าชายที่เพิ่งลอบโจมตีเท่านั้นที่ยังคงทรมานจากความเจ็บปวดและความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเขาอยากจะลุกขึ้นแต่ก็อดไม่ได้ที่จะโซเซอีกครั้งล้มลงอีกครั้งและตกลงไปในโคลน ขี้อดไม่ได้ที่จะปิดปากและหัวเราะเบาๆขณะที่เธอมองจากข้างสนามแต่ไบลี่ยูเชียนดูมืดมนและทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอโบกมือไปที่ไบลี่ยูลีไอและขอให้เขาเอาขยะนี้ออกไปอย่าทิ้งมันไว้เขินอายนะนี่ ในที่สุดอัจฉริยะไบลียูก็จ้องไปที่สถานที่ของจั่วฟานอย่างใกล้ชิดและพูดด้วยหมัดในลักษณะที่หายากชื่อของภูเขาเทียนโม่เคยได้ยินมานานแล้วเด็กหญิงอายุ7 ขวบมีความแข็งแกร่งเช่นนี้กุยซานมาสเตอร์ไม่อาจอย่างรู้ได้จริงๆปรมาจารย์นักดาบผ่านรางวัลนี้และการแสดงผาดโผนของตระกูลไบลี่ก็น่าประทับใจเช่นกันโดยไม่คาดคิดยังคงมีศิลปะการต่อสู้แบบไร้น้ำหนักอยู่ในสถานที่นี้ถ้าหญิงสาวยิงไม่ทันก็กลัวจะย้ายไปหัวต่อไปแต่ กล่าวว่าจั่วฟานหันหัวของเขาทันทีเมื่อมองไปที่ขี้เขาพูดด้วยใบหน้าที่เย็นชาเคล็ดลับนั้นช้าเกินไปตอนนี้ดูรอยแดงบนหน้าผากพ่อของคุณสิกลับไปฝึกซ้อมต่อ ทันใดนั้นเขาก็พองปากเล็กน้อยขี้โค้งคำนับและพูดอย่างช่วยไม่ได้ครับพ่อ ไปลี่อี้เทียนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกบูดบึ้งเล็กน้อยเด็กคนนี้พูดดีๆประโยคครึ่งแรกชมเชยทักษะศิลปะการต่อสู้ของครอบครัวไบลี่และประโยคครึ่งหลังกลายเป็นบทเรียนสำหรับลูกสาวของเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นการสรรเสริญและดูหมิ่นพวกเขาและดูหมิ่นพวกเขา เด็กหญิงตัวเล็กๆสามารถทำลายอุบายทั้งหมดของลูกศิษย์ไบลี่ได้ตามต้องการคุณช้าเกินไปแล้วคุณจะขอเพิ่มฝึกฝนให้หนักขึ้น นี่ไม่ใช่การประชดเปล่าประชดเปล่าเหรอ ไอ้สารเลวชายชราเคยทำเรื่องแบบนี้กับคนอื่นมาก่อนและฉันไม่คิดว่ามันจะตกอยู่กับฉันตอนนี้อะไรวะ ในช่วงเวลาแห่งความหดหู่ไบลี่ยูเชียนไม่สามารถระงับความโกรธที่ซ่อนเร้นของเขาได้แต่น่าเสียดายที่เขาช่วยไม่ได้เขาไม่สามารถระบายความโกรธออกมาได้ ท้ายที่สุดคุณก็แข็งแกร่งที่สุดมาก่อนคุณไม่กล้าดูคุณแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปภูเขาเทียนโมเป็นสถานที่ลึกลับและทรงพลังมากกว่าซึ่งคุณไม่สามารถสัมผัสความลึกได้แต่เขาไม่กล้าที่จะรุกรานตามใจชอบ แม้ว่าเขาจะอยู่ยงคงกระพันตลอดชีวิตและหยิ่งผยองไปตลอดชีวิตแต่ปรมาจารย์ดาบผู้ไร้พ่ายคนนี้ยังไม่ถึงจุดที่เขาไม่แยแสอย่างแท้จริงเขายังคงเข้าใจความจริงของการคิดสองครั้งก่อนทำยิ่งไปกว่านั้นมีอีกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าโกรธตามใจชอบนั่นก็คือจัวฟาน ชายหนุ่มคนนี้เขาไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งล่อใจของไบลี่ยูยูหรือการล่อลวงในปัจจุบันของเขาชายคนนี้ไม่สะทกสะท้านสงบและเป็นธรรมชาติ ตอนแรกเขาคิดว่านี่เป็นวิญญาณของคนเข้มแข็งแต่ตอนนี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยบางทีคนคนนี้อาจจะไม่กลัวราชาก้าวดาบหรือแม้แต่คนแก่เลยจริงๆท้ายที่สุดแล้วเด็กในภูเขาเทียนโมมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ตัวใหญ่และแก่จะดีขนาดไหน เมื่อฉันคิดถึงสิ่งนี้ปรมาจารย์ดาบผู้อยู่ยงคงกระพันหน้าผากของไบลี่ยูเชียนมีเหงื่อไหลออกมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและผิวของเขาก็เคร่งขรึมอย่างยิ่ง นี่มันน่ากลัวจริงๆตั้งแต่การผลักดันเล็กๆไปสู่การใหญ่เขาค้นพบจริงๆว่าภูเขาเทียนหมาไม่ใช่สถานที่ที่จะยุ่งวุ่นวายจริงๆซอสโซเวเรนที่พ่ายแพ้ของเขาสามารถทำตามใจคนอื่นได้รวมถึงการไม่ใส่ใจผลประโยชน์ของจักรวรรดิในสายตาของเขาแต่เพียงแสวงหาความสุขชั่วขณะหนึ่ง นอกจากนี้ตราบใดที่เขาทำอะไรบางอย่างก็ไม่มีอะไรที่เขาจะได้รับไม่ได้แม้ว่าจักรวรรดิจะถูกทำลายแต่เขาสามารถสร้างใหม่ได้ มีเพียงภูเขาปีศาจสวรรค์นี้เท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้คือสุสานที่ยุติตำนานอันไร้พ่ายของเขา คิ้วขมวดลึกและใบหน้าของไบลี่ยูเชียนเต็มไปด้วยความลังเลเมื่อไบลี่ยูลีไอและคนอื่นๆเห็นก็ถือเป็นความอดทนเช่นกันอดไม่ได้ที่จะจมนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นบรรพบุรุษของพวกเขาเมื่อพวกเขาไม่แน่ใจนัก มีเพียงจัวฟานเท่านั้นที่มองเขาเบาๆยิ้มอย่างแอบในใจและหายใจไม่ออกยาว จุดประสงค์ของการใช้ขี้เพื่อทำให้ชายชราตกใจในที่สุดก็บรรลุผลสำเร็จต่อไปเราจะหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ไม่เท่าเทียมกัน สรุปทริปภาคเหนือครั้งนี้จะไม่ยอมให้กลุ่มคนบ้าบิ่นในจงโจมาทำลายความดีของตัวเองไม่ได้หรอกฮะ อ่านพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่991ไม่แพ้ใครและไม่แพ้ใคร